สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
เฮ็ดให้มันแล้วนี่
สองเท้าเฮ็ดหยัง
ไม่นั่งทาลวดยังวะ
<laughs> ทาลวดบ่เดี๋ยว
ไอเสือไปนั่งหาอันไปย่างหาลวดหอดสไลบุ
เบิ่งค่อยไปเอามาให้ ก็เห็นโลดอยู่หันกองอยู่หัน
ไปเอามาจะได้แล้ว
หลายคนเอา
หลายคนผู้เอ่ยผู้นึงยกไปผู้นึงยกมาอยู่หัน
เข้มเฮ็ดแล้วก็บ่เก็บไปนำข่อยละจังฮู้
มันบ่อยู่หม่องเก่าเด้บาดนี้ค่ะ เพื่อสิได้เฮ็ดหยังหาของอยู่เครื่องมือหยังวะ ย่างกันจน จอยพุ่นละ มันไปซื้อหยังกับมือนะ
เยอะ
ซื้ออ่าง มันอยู่บ่มัน
เอา
อ่างล้างมือ
เดี๋ยว ถามมัน
มึงไปซื้อหยัง
พี่เล็ก ยามัน
โอ้ยสีกินเสือไปเถอะ สายลวดนั่น
หมด หืมไม่หมด
ว่าละตัว
ผมเห็นอยู่ไหนวะ
เพราะว่าหนึ่งเราถึงเลยเยอะสอง
ลวดใหญ่
เออมันอยู่ตรงนี้แหละ
ผม
ของเราใช้ลวดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เมื่อวาน
ย่าอาชีพเพราะว่าให้พูนย่าอาชีพคือมาพ่ออยู่แล้วทางนั้น
พอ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 ไปซื้อมาให้
บ่พอแล้วมันยาวอยู่เด้อสองชั้น
สองกัน
ไปซื้อมาให้
ดึง ได้เส้นเดียว ทางอีกแน่
บ่โดนดอก
อ่างเด้แล้วล่ะ อ่างล้างมือได้สิ
ยัง ก็ยังบอกว่างานใหม่งานเก่าเพิ่งเริ่มยังว่างานใหม่เพิ่มไปแล้ว
คน เออไปเอาพระใส่ใน
ก็คือแกที่แกที่วัด
เริ่มเสือเราเว้ากับพระบ่เป็นเราบ่
ยังน้อยๆเราบ่ได้ไปมนต์พระ
จังว่า
เออ
เฮาเว้ากันมื้อนั้นตั้งแต่ป้าไทบ้านนั้นไปขอละเราโทรไปเว้าให้ มีพยา โอ้ยมีพยาว่าก็แม่นแล้วเจ้า
ยายเจ้าก็ได้ลวดน้อย
มึงข่อยมาเฮ็ด
ฮะ
ค่อยซื้อได้
เวียกเฮ็ด
โลดน้อยใส่มัดจะไม่ได้แล้วโลดน้อยนะพักมืดนี่เราไปซื้อมา
ทางชาวบ้านนั่นละป้าไทบ้านไปขอ
โทษผู้เดียวหั่นล่ะ
เขาเจ้าคุยกัน
เนี่ยก็
อืม
เดี๋ยวนี้
จะได้รู้
แค่นั้นแหละ
อันนี้โค้ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวมันไม่ได้มันไม่ได้ใส่หลายไซส์ได้แต่
มีพยา
ใช่เป็น
ไซส์เดียว
ว่าบ่ให้ข่อยไปข่อย
อันๆไป
เอาทุ่มหน่อยๆนะว่าจะมัด
บ่ไปเท่านั้นแหละ
มีใส่เบิดหั่นล่ะ
ทุ่มน้อยๆให้มืดไปซื้อ
เอามามัด
เอามาซะหลายๆ
ซื้อมาเครื่องรถ
คืออยากแต่คือเออซื้อมาโหลดมืดเลย
อืม
เออนี่ถุงนี่ไว้เก็บขวดให้ลุงเสือเก็บขวด
นั่นแหละเก็บโลดเก็บเอาแน่
มา ดึงซอยกันบัด
ย่ามเห็น เราเก็บโลด
เอาไปตั้งทางใดวะ
อ๋อสั่งไฟติดไฟบ่ ติดบังเลย
หัวเจ้าดิ
โอ้
ติดมองลือตีฮันเด
อืมติดบังนี้
ติด
ไฟอันละยิบละยับอันไฟอันนี้เดี๋ยวสมันเสบ่นี่
มันบ่เสียแล้วบักมืดว่ามันมา ติดอีหยังตอนนี้
นี่
มันบ่ทัน
นี่
ก็ยิบเอายิบตักเมื่อกี้เยอะนะ ก็พี่เสือมัน
ก็มีหูจักแล้วเนาะก็ไปเอามานี่ละนี่โลนี่ละ เราซื้อมามันก็ตั้งหลายเลยเฮ้ย เราซื้อมา กระติดมันนี่แหละมื้อแรกมันก็ออกยิบยับยิบยับ
เออ
บ่สร้างไฟ นี่ อันแบบนี้ตีแบบเลย
ติดใส่สาย
จักแล้วปลาซื้อมาแต่ปีแล้วนี่ ยิบยับยิบยับไปแบบเลย
ไฟกระพริบ
ไฟเก็บไว้แต่ปีแล้วนี่แหละ ประดับเพื่อนนี่เอ็นเพื่อนนี่ อันนี้เราเข้าหมายเอ็นเลอร์นี่แหละพึ่งเชื่อเอ็นเลอร์
พึ่งเชือกนี่เลย ใครกับเจ้าสิมานั่งตอกลักอยู่นี่มันเสียเวลา
โอ้อันนี้
มันบ่แล้วง่ายเออ
ข้างไปนี่บอกโอ้
ถ่ายคลิปอยู่บ่นี่
ใช่นี่แหละเอาใหม่แล้วนี่ เอาใหม่แล้ว มันว้าวโทษทีประเด็น
เว้าหยังท่านได้เว้าหยัง
ไม่ได้เว้าหยังบ่
บ่
เออไม่ได้เว้าหยังก็เอาท้ายซะ
เอาไหม
ถ้ากดลุงเสือนี่ละลุงเสือ
ย่านก็เอาไหมแหละ
ฮะลุงเสือเจ้าสิพาเฮ็ดหยัง
เครื่องลวดดักหนู
ดักหนู
ระวังเด้อหนูนะ
เอ้ย อืม
ห่านเราไปแล้วพูนพูนอีหยังอันนั้น
ไม่เลย นี่หยังนะป้าย
ฮะ
ป้ายว่าห้ามเข้า
บอนไหม
อะไรวะ
หนูมันหนูเยอะ
หนูเยอะ
หนูเยอะมีแต่หนูเฒ่าบ่
อ่า หนูไม่แต่หนูเฒ่านะ หนูหนังยาก หนูอ่อนบ่มี
เออแต่หนูเฒ่าไปตากินอยู่บ่
อ่า อ่าหยาบบ่กินแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว เราก็ยังอยู่ที่โมบายฟู
อืม มันบ่สูงโพดบ่
ลงแล้วก็สูดลงเอา
อ๋อ
ยังได้อยู่
มัดไว้ก่อน
แล้วก็ไปหาอีหยังมาเสือกอีลุงเสือ
มัดเชือกสองเส้น
นะ
มาเสือกสองเส้นแล้วก็เอ็นเลออีบัดนี้
บนล่างเพราะอันนี้เอานั่นเด็
เฮ็ดจังได
อัน
ต้นสโนแดงนั่นเด็
เฮือนข่อย
หรือเอาฟางบ่
สโนสโนแดงมัน
ระเบิดลงเมื่อคืน
เอาใส่เอาลวดหน่อยมัดเอานะ
อืม
บ้านข่อยนะระเบิดลงเมื่อ
ที่แรกว่า
อ๋
คืน
จะเอานั่นบอกเอาไม้ตอก
มุ่นแอดแยด
อ
เรามันหล่มมันเรา
เบิดเลย เขาลงเฟซนะ
เจ้าตอกไม้ตื้นนะ
ได้ย้อนแม่ข่อยหนีก่อนนะวะ
ไม้สัตว์
เออ
ลงคักอะเด
อืม
เฮือนติดกันเฮือนติดกันบ่ได้ลงตรงเฮือนแม่
ต้องตอกไม้แน่นๆสูงกว่าขวดให้ยังดี
อืมบ่ ป้า ได้ย้อนเรามือเราไปเนาะ
อืม เขาคักยังไง
ยังเอาเดี๋ยวอยู่ตึงตึงตึงอยู่เลยนะ
เอาเลยบ่ทันได้เศร้าเด้อ เดี๋ยวนี้ก็อืม
บอก อืม
เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน
ตัวนี้มันก็บ่ บ่ตึงดอก
อืม
เออเคยมาแกะอันนี้ออก
ฮะ
นี่
ตอนนี้เอาใส่เอากิน
มันคืออะไรเสือ
อ๋อใส่ไว้เพื่อไม่ให้คนเดิน เดินชนใช่ไหม
เพราะว่ามันพันจะมี
ติดป้ายบ่
มัน
เออแผ่นป้ายบอก
ต้นสโนแดงมาใส่เด้
เจ้าต้อง
ยัง
บ่ได้ใส่อันนั้นบ่บ่ได้ใส่ครีมบ่
แต่ว่ามันจะนั่นอยู่แล้ว แล้วเรียกว่าเอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้ออันนั้นบอกเอาเสื้อนั่นเลยบอกเอาเสื้อทองบอกปุ๊ แล้วตั้งไว้บอก
อหย่าง
อันนี้ละ เนี่ยคัดหมอนนี่ละ
โอ้เดี๋ยวลุงเสือก็จะพาทำ
ลุงเสือพาทำได้เมื่อนี้ลุงเสือนำทีม
อัน
นี่อุตส่าห์พูดหัวข้อคลิปให้แล้วนะเนี่ย
เออ
เสือพาทำ
อ๋ออันนี้เจียวติดเจียวติดล่างไงบ่
เออ
เนี่ย
ขอนม่อน
เอาอันอันนี้มาติดลวด
แม่แล้ว
เอาติดขอนม่อนกันเดี๋ยวไฟใส่น้ำขอนม่อน
อืม
มันบ่ตาม
โอ้
โอ้ยิ่งสวยเนาะ
ความ
อืม
เออแม่นความ
ยิบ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 อยู่ขอนม่อนนี่เอาใส่ไปก่อน
มันบ่ตามโหด
โอ้โอ้ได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 ้
บ่ตำครับติดทั้งทั้งตัวนี้เลยเด้
โอเค
เออ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมดโอม
ไปก็
Channel นะฮะมาอัปเดตการตกแต่ง
อ้าวหลายคนหลายสร้างซอยกัน
จุดที่มีการตั้งเต็นท์ mobile นะครับผมนะฮะ
เสือ สายยางเธอน่ะดึงออกเนี่ย
เอาไปไว้อยู่อันนั้น
เราก็จะได้ นะไอเดียใหม่นะในการที่ทำให้เร็วขึ้นนะครับผม
ไฟนะในถุงน่ะละเบิ้งเบิ้งหน่อยว่า
โอ้ มาแตงมาแตง
โหแต่งงามแท้
อ่อนๆค่ะ
แต่งจากบ้าน
แตงจากข้างในจากสวนคุณย่ามาว่าจะที่บ่
บ้านสรศรี
อ๋อร้อยหนึ่งบ่
สดจากสวน
โอ้
ถุงละยี่สิบ
อุ้ยอ่อนอ่ะ
อ๋อเหมาเหมาเหมานะฮะ
สามถุงห้าสิบ
แต่งงามมาก ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับเพราะไม่มีเงินซื้อนะครับ
กว่าจะ
เอ๊ะกระทบใครหรือเปล่า
ฮะ อย่านะเสืออย่านะ
ไป
ก็ติดไฟ
เลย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 
ตอนนี้ลุงเสือก็มัดลวดนะคะ อ๋อ เสือบอกลุงวันนี้ลุงเสือพาทำอ่ะท่าน
อืม
ทำแล้ว
มัดลวดเป็น
เสือใหญ่พาทำเสือเล็กผุดผู้ตาม
แกน แล้วก็ใช้ครีมมาครีมเราไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยทางนั้นใจอยู่บ่ ใจอยู่บ่
ฮะใช้อยู่
อ่าบ่ใส่
บะไซมันได้ดอกไม้ยาวแล้ว
ใส่แต่กระดิ่งใส่แต่
ลบกลับ
ถึง
กระดิ่ง
มาบัดนี้
ถึงถึงถึงหัวมุมโอเค
ถึงหัวมุมกระดิ่ง
แล้วก็ลบกลับมา
โอ้ตายเหยียบเอียงแตกนั่นน้ำหนักแปดร้อยโล
ไผ
กันจะว่าแปด
อะไร
ผู้บ่
ร้อยแล้วว่าข่อยพันโลเลย
ย่างมาพี่ยังบ่จอยอยู่เนาะ
ไปไม่ได้ได้รับประทานอาหารเช้าเลยนะประทะประประภาษา
โอ้ยค่อยยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าคือกัน
มันอยู่นี่ถ้ากันอ้วนเป็นอ้วนเป็นกินชุดขาด
ไม่มีใครได้รับ
อยู่บ้านกินของบนละขาบยังเลย
บ่
มาลุงเสือนำทีมนะคะทุกคน
ลุงเสือนำทีมเอาสีอะไรต่อก่อน
ใส่ครีม
นี่ไงครีมลุงเสือ
หยอด
มันไปยากอะไรนั่นโอ้
เอาลวดเอาเอานี่
อ่ะลุงเสือตัดให้หน่อย พวกเราจะไปมัด
คือบ่ลวดหน่อยฮะมันแข็งมันสิเจ็บมือคือเจ้า
มันหาไม่เจอ
อย่าจงนี่
รวดน้อยมันไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เกี่ยมเอาให้เดินทางโค้งแล้วล็อกเส้นนี้แล้วไปต้องพันมาเทียบกันเลย
มันสิเจ็บมือเจ้าของหั่น
ไม่เป็นไรมัน นาทีนี้แล้ว
บ่ข้างบ่ดีกว่า
เอาฟางไปเอามาได้อยู่ในกลาง
เกี่ยวกับโค้ง เนี่ย
เอามีครีมนั่นเอาครีม
กำลังยืนหนาวค่ะออฟฟิศเด
เฮ้ยใส่พอดีเสียบเออนั่นแหละครับ
เอากระเป๋ามือ
นั่นละ
เป็นแบบไหน
ครีมมันลวด
หื
ทำแบบไหน
ตัวนี้ไงทำแบบนี้แหละ
เอามาบอบอก
อ่าก็นั่งลงไปอย่างแรกเลยนั่งลงไปก่อน อ่า แล้วก็ยกหญ้ามาเป็นกำประมาณสี่ต้น
แน่ ปุ๊
อ่า ประมาณสี่ต้นอืม
เดี๋ยวรอลุงเสือมัดมัดอีก
ครบสี่ยังนะนั้นมันเพิ่งสองต้นเองนะน่ะ
อีกชั้นหนึ่ง
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่
ลวดลวดที่บ่ดึงสอง
ไม่ใช่
ห้าหก
ดอกการใช้ใช้ดึง
นั่นคือเรียกต้น
ดึง
ที่บ่ปิ้น
เดียว
ดึงสองเส้น
คันดึงเสร็จเดี๋ยวปิ้นไว้น่ะ
สี่ต้นคืออย่างนี้นี่นี่
บ่ได้ ต้องดึงสองเส้น เอาไหนอาจารย์ อาจารย์เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้
เออ อาจารย์มืดสอนมาเนี่ย
อืม
อ่า แล้วก็เอาลวดมัดไปเนี่ย
แล้วลวดอีกรอบนึง
แต่ลุงเสือ
เดี๋ยว อีกชั้นหนึ่ง
ลุงเสือบอกว่าให้ทำสองชั้น เดี๋ยวข้างล่างเรามาทำทีหลัง เอานี้ก่อน
ใช่ ถ้าถ้ามันมันถ้ามันสูงไปก็เอาลง
มันจะได้แน่น
มืดมืดว่าสันเสือ
อืม
เส้นแรกน่ะมันสูงไปไหม
ไม่เป็นไร
ถ้ามันสูงไปก็เอาลง
หมายถึงว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค
นั่นแหละ
แล้วเส้นสองก็ต่ำลงอีกเนาะ
อืม
นี่แหละก็มัดไปทีเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องตอก
ง่ายไหม เธอน่ะตอกขวดอยู่นั้นครึ่งวันก็ไม่เสร็จ
เออ เออ ดินมันแข็งด้วยไงประเด็นน่ะ
<laughs> เสือยอม <laughs> กว่าจะมาเหลาไม้อีก
ประเด็นคือพอใส่ไปได้หนึ่งวันล้ม
เอ้ย มันจะไปอยู่อะไร
ก็เห็นเห็นกันอยู่ เอาส่งมาสิ
มันจะไปอยู่ มันจะไปอยู่อะไรขวดกับอันนี้เนาะ
เนี่ยนี่ลมพัดยังไงก็ไม่ล้มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าสร้างไฟบอกว่าให้เราทำไปแล้วเขาจะทำระยิบระยับตอนเย็นนี่
เออ เอ
เออ
คือฮากันแน่
อ นั่นแหละ
มายาส่งมาเขาอยากมัดแล้วเนี่ย
นี่เฮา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 บ่เฮ็ดแบบนี้บ่
ส่งมาเลยสี่ต้นสี่ต้น
เฮาเฮาบ่เฮ็ดแบบ
มันมองเห็นเชือกนะความคิดของค่อยอ่ะค่อยว่าลวดดีกว่า
เนี่ยมันก็เป็นมันก็จะได้เป็นเป็นแบบนี้นะเป็น
มันมองเห็นลวดเอ้ยมัน
อันนี้ไปแล้วก็ค่อยไป
มันมองเห็นเชือกนะถ้าลวดมันมองไม่เห็นนะ
ก็ลวดมันไม่ยังไม่มาเนาะ
เออในระหว่างนี้ก็ใช้นี้ไปก่อนไง
เออ
อ่าแล้วพงสุดา
จะตัดลวดให้
เออใส่การ
มาคือตัดลวดให้
เดี๋ยวค่อยสิกำมันนี้ให้เด้อ
เดี๋ยวให้ย่าเบิ่งก่อน
เอาซ้ำเลย
ค่อยมัดบ่แน่นเพราะว่าค่อยมีเล็บยาว ซ้ำนี่บ่
ประมาณนั้นแหละ สี่ละฟุตสี่ละฟุตเอาง่ายๆ
มาบ่เฮา
ประมาณสี่ห้าช่อนี่แหละ
โอ้ยคือมากระจายมามาก็แล้วโหเนาะ อืม เรื่องติดกันเลยอะไรตีเลย
ถึงข่าวไปเลยอีแดสอง
บ้านบ้านญาติแกที่ตาพยาโดนแล้วไปเลย
เอาเอาเอาเร็ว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 
เลยอะไรมัน
เขาลงเฟซแล้วเขาถ่ายรูปลงเฟซ
ตัดตัดลวดมาตัดลวดมา
ลูกเจ้าอยู่ ลูกเจ้าอยู่เนาะลงเห็น
มันโอเคใช่ไหมมองดูแล้วมันโอเคไหม
อ่ะ
คือมันมีวิธีการมัดที่อย่างนี้ก็ได้นะแต่ก็มีค่าเท่ากันแหละจะมัดข้างในหรือมัดข้างนอกมีค่าเท่ากัน
เขาก็ขายเป็นขายเป็นเป็นกระสอบเนี่ยนั้นเนาะ เดี๋ยวนั้นไปเลยในสายให้
เอามาทีละสิบไหมลวดนะ
เขาตัดได้ทีละชุดเนาะ
โซนในเรือบัน ทางนี้กินข้าวหรือยัง
ยังเลยเมื่อไหร่จะตักมาราดมาเสิร์ฟเนาะ
ตักไปกินข้าวกันเถอะก็หิวแล้ว
ยาวปานนั่นบ่ย่า
ไม่ต้องยาวมากนะไม่ต้องยาวมาก
เอาซ้ำเลยจังหวะเอาซ้ำเลยทางนี้ก็นี่แหละค่ะ
ยาวเกินแล้วยาวเกินแล้วได้สองอันพุ่นนะ
เออ
ประดับทางเดินนะคะ
ไม่ต้องยาวมากไม่ต้องยาวมาก
สวยงามมากเลยนะคะเอาซ้ำนี้บ่ซ้ำนี้บ่
โอ้ผู้สาวนี่ก็เนาะแต่ละมือนี่เนาะสำหรับ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นไงสวยวันสวยคืนบ่
คลิปนี้ก็ขอจบเออ โพดโพ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเครื่องสำอางมาให้
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
ของฝาก
สวัสดีค่ะ
น้ำใจจาก เอฟ ซี ต้องสวยนะภาษา เออเดี๋ยวจะให้ลิสให้ภาษาอีกอันหนึ่ง จะแบ่งให้ภาษาอันหนึ่งด้วยเอาสีอะไรเอาสีชมพูหรือว่าเอาสีอะไร
บอก <laughs> สีชมพู <laughs> สีชมพูบ่
เอาสีชมพูบ่
สีชมพู
เอาสีชมพูบ่หรือว่า
<laughs> สีชมพูมันไม่เข้ากัน
เดี๋ยวจะเอาสีแดง
เอาสั้นกว่านี้ก็ดีนะป้าไอ้
เออเอาสีแดง
มันมีสีแดงหรือเปล่าเนาะมีแต่สีหวานๆนะ
พงสุดา
บ่
พี่จะเอา
อันนี้นี่ซ้ำนี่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 
เออสีกะยา
ซ้ำนี้
ห้า
แต่จะ
บ่นี่นี่
อัน
บ่เป็นสีชมพู
อ๋อ
เอาห้าอันแล้ว
มัน
เออ
สลับสีนะ
บ่เหมาะไง
สีชมพูไว้ให้คอย
เท่าไหร่แล้วนะ
เออ
สี่ละ
ตัวอย่างหรือว่าไป
โอ้ลุงเสือภาษาอยู่แผนกนี้บ่
อืม
แล้วพยายาม
ลุงพันธุ์กับคอยเอิ้นแล้วเอิ้นอีกยังบ่มาอยู่ว่ามันเป็นล่มแล้วบ่อยู่ทั้ง
น
น
บุญ
าน
บอกบอกบอกลุงพันธุ์ในเด้อมืออื่นนะเวียกเรา
าน
เอาเป็นสีใช่ไหม
บอก บอกว่า
ทีละห้าทีละห้าแล้วก็สลับ
ให้ปุ๊อะไรบอก
ฮะ
อ๋อ
อ้าวมีลายกลุ่มก็บอกน้ำ
อ๋อ
นี่
ได้
กัน
ไวไหมแบบนี้นะ
ได้ได้ได้
เออเนี่ยในอันวันที่สิบเก้ายี่สิบเพิ่นให้ไปถวายบรมศพเนี่ยในสิไปบ่
เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแป๊บนึง
เอ้า
บ่เพิ่นไอ้เพิ่นให้ประสานมาสิส่งชื่อให้ผมผมเด้อ
ไม่มีความลับ อยากรู้เรื่องอะไรก็ฟังเอาเด้อ
เออเอาสีอะไรต่อ เอาสีอะไรต่อ
สีอะไรก็ได้ได้หมดเลย
โอเคโอเคครับ
สีอะไรก็ได
ไม่ต้องไปซีเรียส
้
มันมีวิธีทำให้แน่นกว่านี้อีกนะ เรามัดเกลียวแรกก่อนเลยใส่ลวดอ่ะ
ม่วงแดงก็เอาใส่ไปเลย
เออเอามาลวด นี่ทำอย่างเงี้ยมันยิ่งแน่นกว่าเดิมปุ๊บ
เอาโลดเจ้าเป็นคนมัด
มัด มัดปมมาข้างหน้านี่ไงมันจะไม่ขยับเลยเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้
ค่อยมัดไม่ได้
ยมันก็ได้ไอเดียไปเรื่อยๆไงเราทำไปแล้วก็คิดไอเดียไปเรื่อยๆไง นี่เห็นไหม นี่มันไม่ขยับเลย
เห็นไหมเห็นไหม
สั้นกว่านี้อีกนะพงนะ
เอาสั้นแล้วสั้นแล้วจ้า
ยายพง
เดี๋ยวมันจะไม่พอมันต้องใช้ประมาณ
สั้นแล้วจ้าเสือเอ้ย
มันต้องใช้ประมาณสองหมื่นตอนนะ
อ้าว มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นหมู่กันอายุไม่สำคัญเนาะเดี๋ยวนี้
เล่น
อันนั้นสั้นไป
เออ
พงนะพง
ยาวไปยาวไปยาวไปยาวเกินยาวเกินยาวเกิน
เออพงพงอยู่ ซ้ำนี้บ่ซ้ำนี้บ่เสือ
สั้นลงอีก อีก
ฮะ
เรียก
โอเคอันนั้นเลยมาตรฐาน
เรียกเขาว่า
อืม
เรียกเขาว่าธนพล
อืม
อืม
พูดแล้วอย่าว่า
มัน ปุ๊มันเอิญลุงเสือสมพรมานี่มันว่า
บอก บ
ถ้าเสือจะมุดมันงงกันเองไงเสือเรียกเสือไง
อืม
ยิ้มปุยปุ้ยสมพรก็ได้
เหรอ เหรอจะบอกว่า
<laughs>
เสือเรียกเสือเจ๊
ถ้าอยู่ในถ้ำยังเห็นอยู่เนาะ
คันเรียกเสือแล้วมันยากบ่
เสือสองโตวคืออยู่ถ้ำเดียวกันวะ
อ่าเสือสองตัว
เออเลยต้องสลับ
ฮะ
อยู่ทำกัน
สลับเรียกชื่อจริงแทน
ยายวาลี
เออ วารีมันก็เอิ้นกันเลย
เออ
เสือ
ยายพง
เออพงสุดาอินทิราอย่างไร
ไอ้แล้วว่ามันมีเอิญยายพงนะมันเอิญมาพงพงโอ้ยเสือเอ้ยมันเป็นอายุสิบห้าตัว
เสียวสิ
เออมันเสี่ยวกันแล้วอันนั้นน่ะ
จัก จักหน่อยมันสิว่าเสียวเลย
เออ โอ้ยอย่าจักแต่หมอน้อยๆนี่ว่ะ จะทำไปทำมามาเป็นเสี่ยว
ถึงบ่
ฮะ
กันแล้ววันนี้
บ่ถึงสวยเนาะ
เอาสำนักไหน
ก็เห็นตั้งแต่มันน้อยๆได้
น้อยๆเลยบอก
นี่แบบนี้สวยเลยเสือเอ
ไอ้หกปีเอ้ง
ย
ไปเปิดน้ำก่อน
ห้าปีครึ่ง
แล้วเอาสีอะไรอีก
อ้าวไม่ได้เปิดนะ
สีชมพูเนาะ
อืมสีเซมพู
สีชมพู
พูดให้นะว่าสีส้มพู
เพราะว่า เอาแต่ละสีละสี
ทีละห้าทีละห้ากำลังดี
อ้าวโอ้
สลับกันห้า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 
เดี๋ยวหาก็มันเหลืออีกกี่สี
เอาโลดสิสลับไปสลับมาห้าห้าห้า เบิดนี่เลย
โอ้รื่นเริงดีนะน่ะ บ้านป้าอ้วนนะ
นั่นเลย
ถ้าลวดเล็กมันวิ่งง่ายอันนี้มันยังแข็งอยู่
ทางเกิดมา ข้างล่างบ่ต้องมัดบ่
มัดมัด ลมมันแรงช่วงนี้ลมมันแรงแล้วก็ต้องติดไว้หลายวันนะเราไม่ติดแค่วัน
โอ้ยเฮาติดไปฮอดสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พู้นใด
เออ
บ่ได้แก้ออกง่ายๆใด ดื้อตาถาบนั่นฮอดปีหน้า
เอาไปฮอดสงกรานต์ผู้เป็นเผย
ฮอดเออบ่ว่าแล้ว มันฮอดได้ฮอดพุ่นฮอดพุ่น
ถ้าจากขนาดแล้วก็ติดไปถึงปีหน้าเลยแล้วกันครับ
มันติดไปถึงจุดจีนไปถึงพูดนะ
นั่นกดจีนเลย
ฮู้จักฮอดจุดจีน
เออ
มาจากอยู่เลยเฮ้ย
ไทบ้านกกอกฮู้จักฮอดจุดจีนเด้อ
ไปฮอดจุดจีนเดินสามพอแล้วเอาบุญธาตุพนม
อืม
อืมของชื่อนะของผมนะของ
พอแล้วเนาะ ไปเอาบุญ
อ้าวเจ้าบ่ขึง
สี่คน
ธาตุพนมพอแล้ว
ทางพุ่นไปนำบ่
บ้านคอยนี่ไม่ได้ไปบุญธาตุพนมมีแล้วได้
เออส่งรายชื่อไม่ผมมื้อนี้เด้อผม
มัด
ใช่
ส่งให้หัวหน้าเพิ่น
ไว้
อันล่างอ่ะมัดแบบง่ายๆเลย แค่ยึดไม่ให้มันเอ็นเฉยๆไม่ต้องให้มันแน่นแล้ว
พ่อแม่พาไปเอา
ไปถาม
ข้างแน่นอยู่ข้างบน
ว่าฟรีหมดทุกอย่างกินฟรีอยู่ฟรีที่พักอิหยังฟรีหมด
เจ้าเจ้าคือบ่เจ้าคือบ่คันแบบว่าข้างนี้ไปนี่อันนี้เอาไปทางพุ่นจ้ะ
ข้างหนึ่งบ่
มัน
อืม
ถามให้ผมเนี่ย
ฮะ
ต้องถาม
อันคันแม่น รู้เรื่องเด้อมื้อนี้ผม
มีลวด
ลวดบ่ตึงอะนะมันมันเป็นอะไรกัน
ผมส่งรายชื่อให้ห้องไฟความมั่นคง
ลวดบ่ถึง
ดึงมาลักอะไรมานำนี่
โอ้ยก็ขาเต้นเนาะ
มันบ่ได้ตอก ลักเป็กกันยังไงเอาโลด
ตอกไม้เด้อลุงเสือ
อะไรล่ะ
เอาไม้ตอกมัดเด้อ
ออกมาเออตอกมาเป็นจุดๆไหม
เอ
เออไอ
อ มัดลวดไง
เออไอเดีย
เดียดีไอเดียเห็นไหม เราทำไปเราก็ได้ไอเดียเพิ่มมาทีละอย่างสองอย่าง
แมนภาษาแล้วเจ้าหูจักกระดอง
เพราะว่า
เนาะคุณผู้
เจ้า
เรามัดลวด
ชม
ก็หด
จะได้ตึงไง
เออแมนความ
ดีไม้เฮาแหลมไว้เยอะแยะ
อ้าวตัดให้เยอะแล้วนะ ค่อยไปให้อาหารสองแสบคนนะค่อยลืมข่าวแล้ว
เจ้าฮู้บอ
น
นาน
กว่าวันวันจันทร์แล้วยังไม่ได้ไปฉีดปักโกโก้
ั่นนั่น มีงานส่วนตัวเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว
วันจันทร์แหละมันวันอังคารเลยยังไม่ได้ไปสีดมันอยู่
ห้าแล้วต่อไปอะไร
อดเอาอดเอา
ค่ะแล้วเวียกคนละ
ต่อไปชมพูมาชมพูน่ะ
เออแล้วเรียกพุ่นละ
เป็นว่าวันจันทร์อังคารแล้ว
จบคลิปให้ด้วย กี่นาทีแล้วไม่รู้นะพง
ไหนเสือ
โน่นโน่นฝั่งนี้น่ะ
อยู่ไหน
ฝั่งนี้ของค่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ